สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน มาพบกับแม่อีกเช่นเคยนะครับ เด้อพี่น้อง กลับเมนูง่ายๆมื้อนี้
แม่สิมา
ว่าแม่สิเฮ็ดหยังให้มึง มื้อนี้แม่สิลาบขนมจีน
ลาบขนมเส้น
ลาบครับ
ลาบ
พี่น้องฟังบ่ผิดว่าแม่สิเฮ็ดหยัง ลาบขนมจีนครับ ส่วนผสมของเฮาก็มี
หมูสับ
หมู สับครับ
เอาไปลวน
เอาไป
ต้มให้มันสุก
ร่วน ครับผม
สิมีเครื่องลาบธรรมดาข้าวคั่วพริกป่นน้ำปลาชูรสมะนาวแล้วก็
แล้วก็มี จ้ะ
ผักใส่ลาบนั่นล่ะ
ผักใส่ลาบก็มีโหระพา ผักชีใบเลื่อยนะครับตาม
เออบ่แม่นอันสะระแหน่ ที่ใบเลื่อยแล้วก็ผักชี ธรรมดาแล้วก็ใบมะกรูดบักนาว
จ้ะใบบักกงมะกรูดครับ ก็มีขนมเส้นนะครับเด้อพี่น้องไปเมืองกัน ลาบแบบ บ้านๆเฮาเลย ไปสิลาบตรงไหน
ใส่หมูสับลงไปเลยพี่น้อง จ้ะ
ใส่หมูสับลงไปเลยครับ
ใส่พริกป่น
มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเด้อพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วครับ หอม
นาว
บักนาว บักนาวนี่สูตรไร้เม็ด มันก็เลยบ่มีเม็ด
นะ
ฮะ
มะนาวไร้เม็ดที่เราซื้อมา ซื้อมาแต่ไหน
บีบไปเลยครับ โอ้ยน้ำลายแตก
ก็มีน้ำเลย
นี่อยู่
ด้วย ใส่ใบมะกรูดจักหน่อย
ใส่ใบมะกรูดจักหน่อยพี่น้อง หั่นบางๆเพิ่มความหอม หั่นฝอยๆนะครับ ใส่ผัก ลงไปเลยครับ สะระแหน่เอ้ยอิหยังละผักชีใบเลื่อย
ผักชีไปเลยผักชีหอม
หอม ลงไปเลย จีสัต สะระแหน่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน มันเป็นลาบหมูเด้
ใส่น้ำปลาไปหน่อย
ใส่น้ำปลาลงไป
ช้อนนึง เดี๋ยวบ่นัวจะใส่อีก
จ้ะ ใส่ผงนัวลงไป แจะขนมจีนตามความเหมาะสมของ เฮาลงไปครับนี่นะครับขนมจีน ยองๆเนี่ย นะ ขยี้ขยี้ให้มันแตกๆจักหน่อย หลังจากที่เฮากินซั่วกิน อันนั้นมาแล้วเนาะ
อืม
เฮาก็มากินลาบ ขนมจีน เนี่ยแม่เทใส่จานนี้เลย
จ้ะ
อลังการไปเลย
ผงลงเลย
ผงดง เอาพอประมาณเด้อกาเจ้าของกินอิ่ม คลุกเคล้าให้เข้ากันเนี่ย เอ้ยสุดยอดนะเมือง
อืม
สีสันหน้าตา
ลาบขนมจีน
น้ำลายแตกน้ำลายแตนเลยครับคนเฮ็ดกับคนขาย มีกุ้งมีหยังก็ใส่ลงไปได้เด้อครับลาบ ขนมจีน
บ่ใส่หมูก็ได้ใส่แต่กุ้งใส่ปลาหมึกก็ได้
จ้ะ ไหนซิมมึงกันนะแม่
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลเป็นไง สุดยอดแม่นบ่ขาดหยังบ่
พอดี
พอดี
บ่เผ็ดปานใดบ่ใส่เนาะ ชิมบ่
เอาเลย
ชิมก่อนมันบ่พอ
จ้า กินเลย ฮะมี ผักกับ แม่ก็เทใส่จานครับ แต่งหน้าจานสวยๆ กินกับผัก หุ่งละโหระพาแม่นบ่แม่
ผักกับลาบ
ผักกับลาบ มันเป็นเมนูง่ายๆเด้อพี่น้อง สำหรับคนอีสานบ้านเฮา บ่ต้องไปเฮ็ดน้ำยงน้ำยาให้ยากแม่นบ่แม่ กินกับผัก
มันก็สิมีผักคือกับผักกับลาบ
จ้ะ เอาแม่กินเลย ตามสบายครับ อื้อหือ คำใหญ่ๆ โอ้โห กินผักกับมัน โหระพาบ่แม่ ตากล้องคิดว่ามันแซ่บอยู่นะ เพราะตากล้องกลืนน้ำลายละ
กินมือมันจะแซ่บ
กินมือ ขนมจีนนี่ต้องกินมือ กินใส่ช้อนเนี่ยมันสิดีดใส่ตาเนาะแม่ เอ้า มันคือเดิกเร็วแท้วะเฮ้ย 5 ทุ่มกว่าแล้ว
วันหยุดกับวันเฮ็ดงานคือกัน นอนเดิกคือเก่า
นอนเดิก จ้ะ กินเลย ง่วงนอนที่สุดแล้ว
แซ่บ
เด่น แซ่บอีหลี อื้อหือ ซีซันบ่แม่
เจ้า คือกันกับกินลาบหมูน่ะ
เตี้ย
รสชาติ
เนาะ ผมว่ามันก็น่าสิคือจั่งลาบหมู ครับ กินเลย
ลาบหมู
ฮะ ตากล้องปวดหัว เอาแม่ ปวดหัวจังแฮง เอ้ย กินข้าวกินน้ำบ่ได้ กินเหล้าหลาย ผู้ฟื้นแล้ว เฮ้ย สมอยสมอยสมอย แม่นบ่แม่ กินเหล้ากับหมู่มาครับ ก็เลยสบอยนิดนึง ก็เลยนั่งเบิ่งแม่กิน เป็นตาแซ่บแรง อื้อหือ กับผักกับน้ำเนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิเนาะ มีเมนูเด็ดๆอิหยังแม่มะลิก็สินำมาเสนอใหม่เด้อครับเด้อ เมนูแปลกๆเนาะแม่เนาะ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคน ฝากกด Subscribe ให้แม่นำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ แม่
บาย